เอาจริงนะ
เอาจริงเลยนะ เอาจริงเลยนะ
เลยอ่ะ
เออ ยิงเยี่ยมเด้อ ยิงเยี่ยมเด้อ
เจ้าอ้อยวะเนี่ย
แหม โอ้ย มันยังวะ เอาอีกแล้ววะ ว่าได้เข้ามาว่ะ มับมับโลด เอา
ต่อ
ต่อ
หานอกยัน
ย่านหยัง
ได้บ่ ได้บ่
ได้
เอา บ่ได้ตัวนี้เนาะ ได้บ่
ได้
หายอีกแล้ว เอ้ย
จมไม่ไฟมันก็
ขึ้นที่ล่ะ
เออ
เดี๋ยวติล่ะ
ตบโต๊ะยังไงกัน
ตัวนี้มันหายไง
เออ
มึงต้องจ้างเอา
โอ้ รอคนบอกมาแล้วนี่ เดี๋ยวพวกที่รอคนบอกเลยนี่ มันบ่เต็มใจรอเยอะมากแล้ว
รอคนบอกไว้ละ เรียนมาวัดนะ
หายว่ะ หมากหาย
เดินงึกงึกงักงักกันรอ งึกงึกงักงักว่ะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
รอคนบอก
ไปกินรถแล้ว
เออ กินอีกแล้ว
กิน
ลบเลยตัวนี้
ลบโลดวะ ลบ
เออ ลองกับพ่อใหญ่
ลบไป
เอา เอา
สอง
สอง
ได้ปะ
กินก่อน
กินก่อนทีละสองทีละ
เสียสองดิ
เอา แพ้เขาเนี่ยบาดเนี่ย พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ลองกับ
ได้แล้ว
สุรินทร์
เออ เออ ทุกคนบอกนี่
มา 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 ตาแรก โอ้ แพ้แล้ว
ตาแรกข้อยก็ว่าให้สู้เชียร์
อ้อยตลอดนะ
โอ้ ตาแรกอ้อยก่อน เอา
เราบ่ได้เอาจริงเด้อตาแรกอะ
อย่ามาเก่งสิบ่ได้เด้อ ยันบ่เคยดูยา
มาเร็วแท้บัด
เอาฮอดแล้วเนาะ
โอ้ย ตายแล้ว มานี่เขาก็ มาหยังอันนี้
กินแล้วเนาะ
คือที่นี่ที่นี่มาคักแท้
ที่นี่เลยเนาะ
โอ้ เสร็จแล้วไปไง
เอ้ย เสร็จ บ่มีปัญหา ปึ๊บ ปึ๊บ
ขอเข้าฮอด ปึ๊บ ขอเข้าฮอดอ่ะ
เข้ามา เข้ามา ที่เขาเป็นผู้เดียวบ่เราเนี่ย
เออ
เป็นผู้เดียวบ่
ซาซา ซาซา ไปเสือ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
เป็นผู้เดียวบ่
ใจเย็นๆ
มากระจายแบบนี้เป็นตางามใช่ปะ
เป็นงามแท้วะ ไปเลยงามแท้วะ
งามแต่ว่า
เอ้ย เอ้ย
เป็นตางามแต่ว่า
เอ้ย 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 เอ้ย
เอา
ฮอดก่อนกันเอา
เอา
ไม่มีตัวอย่าง
ไม่มีตัวอย่าง
เออ เข้าไปตายเยอะ
ไม่มีตัวอย่าง
ๆ เข้าไปจุกกันอีก
ไม่มี จุกปึ๊บปึ๊บ เข้าไปจุก
สอง สอง
อย่า
ปึ๊บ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 
ออกบ่ได้
เอ้ย
โอ้ ได้เข้าก่อนแล้วบัดนี้ ตาย
แม่ง
พี่หลาย
หนีแม่เขาจะกิน
พี่หลาย
เขากิน
พี่หลายแท้ พี่หลายแท้
มาหยังอันนี้
ไปบ่ได้
มาหยังก่อ
ไปด้วยเลยเนาะ
กินเขาได้
กิน
กิน กิน
ไปปึ๊บ ว้าว
เขา
เอา
ว้าว ว้าว
เอา
ว้าว
เหลือจักโตนี่ เหลือจักโตนี่
3-3
โอ้ย ตายแล้วบาดนี้
โอ้ โอ้ เฮ้ย โอ้
เออ มาจุดนั้นละ
เจ้าเหรอ เจ้าเห็น ข่อยมานี่ก็ได้
เฮ้ย แม่น
เฮ้ย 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 ฮอตอยู่พี่
ฮอตพี่แม่
เอาเนาะ
อย่า
นี่
อย่าลงหันนะ
เฮ้ย
กินข้อเจ้า
กินแล้วเตี้ย
มานี่
มานี่
โอ้ย กินได้สองตาแล้ว กินแล้ว
ไปโลด ไป
มานี่ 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 จกนี่ จกนี่ มานี่ติล่ะ เอามา เอา เอา กินบ่
กินใส่บัด
เขาไม่ตัวเต้นอยู่บ่
อย่าประพฤตินะ เฮ็ดหยัง
เขาไว้ให้ซื้อ มัน
เฮ้ย ข่อยถอยให้กิน ข่อยใจบุญ ข่อยใจบุญ ข่อยถอยให้อ่ะ
บ่แม่นเขารำคาญบ่ เดินแต่หมากเก่าอ่ะ
อ่อนปานนั้น
ถามก่อน เล่นเน็กตา เล่นเน็กตา
เจ้าเลยเล่นเต้น
แต่ข่อย
เขากิน ไปฮอดเฮา
ได้เกิดบ่เนาะ
มาเพียง
ไป
อยากเห็นแต่กับไอ้เสือนี่ล่ะ
ไป มากินยังไง เขาฮอด เขาฮอด
ใหญ่เขา
เขาฮอด นั่น
นั่น อย่าสอง
สอง
อย่าจับ
เอาที่เราไกลว่ะ
ยังมาสามพุ่นแล้ว
พุ่นน่ะ
สาม หนึ่ง สอง สาม แม่
ปุ๊บ มา
โอ้ย มายังเหรอ
โอ้ย ไป กินตัวมัน
ไป
เป็นให้หนูนะ เราขวดนึงเทรอบเดียว
ไหลกินรถ
กินข้อ
ไม่กินเลยเนาะ
จับดากอะ ย่างบ่ได้เลย วิ่งอีก โอ้ย